โอเค เดี๋ยวผมจะลองปั่นมะเขือเทศดูนะครับ หลังจากที่ใส่มะเขือเทศก็นำฝามาปิดสำหรับสวิตช์เนี่ยเราจะต้องกดย้ำ2ครั้งนะครับ สวิตช์เปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดย้ำ2ครั้ง แบบนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะทำการปั่นดูนะ ก็เวลาที่ปั่นก็พยายามเติมน้ำด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เติมน้ำนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเติมน้ำนะครับ ประมาณนี้ มาหลังจากที่เติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ กดเปิดเครื่องเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ความละเอียดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ และเวลาตอนที่เรากินนะครับ เราสามารถเปิดฝาตรงนี้ออกได้นะครับ แล้วดื่มตรงนี้ได้เลย คือง่ายสะดวกมาก สรุปโดยรวมนะครับ สามารถปั่นได้ละเอียด แล้วก็สามารถดื่มน้ำผลไม้ได้อย่างง่ายดายเลย ใครที่แบบอยากจะได้เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับ แบบพกพาแบบนี้เอาไว้ใช้ก็กดเข้าไปสั่งซื้อที่ตะกร้า และเลือกแบบเก็บปลายทางได้เลยครับ